เลขเข้ามาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่ซัมซุงประกันชีวิต by ประกันหรรษา จุกรู ชะเอิงเอิงชะเอิงเอิงเอย Welcome to ซัมซุงประกันชีวิต เราก็เป็นมิตร by Insurance Funny เราก็เป็นมิตร by Insurance Funny กระผมวันนี้มีของมาขาย ตัวเลือกมากมาย ใช้ลดภาษี ลดหย่อนเต็มที่ได้ปีละ300,000ติดต่อตัวแทนได้เลยนะวันนี้ ติดต่อตัวแทนได้เลยวันนี้ บอกเลยละกันนะ แบบบำนาญมีลูกมีหลานชวนกันมาฟังได้ ฉันตัวคนเดียวอ่ะจะให้ชวนใครอ่ะ ลูกคนอื่นไง หลานใครก็ได้ อ่ะเล่ามาสิไหนเป็นยังไง ก็มีอาการไอ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย หาหมอหรือยังอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ ฉันถามว่าประกันน่ะ เป็นยังไง อ๋อ แบบบำนาญเดี๋ยวฉันจำแนกให้ลุงเข้าใจ อ่ะ แบบแรกบำนาญ60 A 85/5 ลุงคงเข้าใจ อ๋อ ส่งเบี้ย5 ปี คุ้มครองถึงที่อายุ 85 ใช่ไหม ใช่ บำนาญล่ะ ได้เมื่อไหร่ ก็อายุ 60 ไงเล่าหนา ได้คุ้มค่า 12% จากทุน ติดต่อกันถึง 26 ปี แล้วคุ้มทุนที่ 9 ปีใช่ไหม ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ แกน่ะเล่า ให้ฉันฟังอ่ะ ฉันก็ยังเคิมแกอยู่ได้ <laughs> อ่ะ ต่อเลยละกัน IRR ตัวนี้นั้นสูงกว่า 3% ฉันบอกเลยดีที่สุดในท้องตลาด แต่ถ้าลุงกลัวพลาด ลองไปหาแถวตลาดไทย ขอบใจนะ หิวอยู่พอดี อยากกินกล้วยบวชชีเฮ้ย ลดภาษีไม่ได้ เอชา เอชา ชา ชาชาหน่อยแม่ เอ่ย แบบประกันซัมซุงบำนาญสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท มีด้วยกัน 4 แบบ แบบแรกซัมซุงบำนาญ 60 A85/5 ส่งเบี้ยประกันระยะสั้นเพียงแค่ 5 ปี คุ้มทุนไวปีที่ 9 รับเงินบำนาญ 12% ของทุนประกัน ตั้งแต่อายุ 60 ไปจนถึงอายุ 85 IRR สูงสุดถึง 3.01% แบบถัดมาซัมซุงบำนาญ 65 A90/5 ส่งเบี้ยระยะสั้น 5 ปีเช่นกัน คุ้มทุนไวปีที่ 9 เช่นกัน รับเงินบำนาญ 12% ตั้งแต่อายุ 65 ไปจนถึงอายุ 90 แบบถัดมาซัมซุงบำนาญ 85/55 ส่งเบี้ยประกันถึงอายุ 55 ปี รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปี ไปจนถึงอายุ 85 12% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แบบสุดท้ายซัมซุงบำนาญ 85/60 ส่งเบี้ยประกันถึงอายุ 60 ปี รับบำนาญตั้งแต่อายุ 60 จนถึงอายุ 85 ปี ปีละ 12% จากจำนวนเงินเอาประกันภัย เกษียณอย่างมีวิสัยทัศน์ ด้วยประกันบำนาญซัมซุงจากซัมซุงประกันชีวิต by ประกันหรรษา Insurance Funny